เดี๋ยวถามอนุญาตเนาะพี่เนาะตั้งแต่เคยเฮ็ดข้าวโพดมานี่
มาใส่อีกมา
เคยใส่โสมแดงอยู่บ่
บ่ได้เคยใส่เลยครับสมแดง
บ่เคย
เพิ่งมารู้จักกับ น้องยุ่นนะ
โอ้ คุณทองยุ่น
ครับ
กับผู้ซอยเป็นคนแนะนำแม่นบ่
ครับครับ
ครับอ๋อ เพิ่งใส่ครั้งแรก
ครับ เพิ่งใส่กับ แตงก็ เพิ่งฉีดแตงมาปีนี้ฉีดแตง กับแป้งครับไหว้ไปแล้วล่ะ
ว่าไปแล้วแต่
ครับ บัดนี้ก็มาใช้ฉีดข้าวโพดต่อครับ
ว่า แต่ใส่กับพวกแตงกับแฟงเป็นจั่งใด
เออจะลูกชิ้น
ดีอยู่ครับดีอยู่
ดี
รู้สึกว่าดีครับ
นิดหนึ่งตั้งแต่ใส่โสมแดงนี่พี่มีลดอิหยังอยู่บ่พวกลดการใส่ปุ๋ยยาฆ่าแมลงมีบ่
แค่นั้นแหละ
โอ้ลดเยอะเลยครับลดหลายเลย
ชิ้นละ5 บาท
ลดหลาย
ครับเพราะว่ามันดีครับมันพุ่งแหนงก็ออกดีครับ
สาม
ลองดู อืม คุ้มบ่ที่เจอโสมแดงนี่
คุ้มครับคุ้มคุ้มมากๆเลยครับ
คุ้ม แพงขวดหนึ่งถือว่าแพงบ่
ขวดหนึ่งก็ถือว่าแพงบ่ก็ผลบ่เปลืองนะครับ
อ๋อ
แล้วมันใหญ่ไหม
ขวดหนึ่งนี่เท่าใดนี่
กับอะมิโนอีก400ก็เป็น800 900 900กว่าบาท
900กว่าบาท
ผมสุดหนึ่งสองอย่างครับ
อ๋อ
อะมิโนกับ โสมแดงเนี่ย
อืม
มันทำข้าวฉีดคู่กัน
อืม
คุ้มครับคุ้มคุ้มโอ้ย
คุ้มคุ้ม
ผมจะเบิดไปขวดเดียวครับ
หาเบิดขวดเดียว
แป้งมาแตงเนี่ยผมจะเบิดขวดเดียว
อ๋อ
ข้าวโพดนี่ผมฉีดตีเที่ยวโพดสองให้ผมเนี่ย
อืม
ฉีดไปตีเที่ยวยังว่าเบิดว่าเครื่องกระปุกเลยครับอยู่หน้าอยู่กระท่อม
อ๋อตอนผสมนี่แหละ
ผสมอะมิโนเนี่ย เครื่องซ้อนเองครับมันจะมีซ้อนหน่อยๆฮะเขา ใส่ที่แรกซ้อนหนึ่ง มันเข้มโพดครับ
อ๋อ
แล้วก็เลยใส่เครื่องเดียว
อืม
ไปเครื่องหนึ่งต่อน้ำ20 ลิตรครับ
น้ำนี่ที่ลิตร
ครับอะมิโนยางผงนะเครื่องซ้อนน้อยๆครับแล้วที่ก็ยางน้ำเขาก็ใส่2 ช้อนแกงครับต่อถัง
สองช้อนแกง
20 ลิตรครับ
อืม
แกงบ่เปลืองครับ
บ่เปลืองเนาะ
ครับ
บอกเกษตรกรได้เนาะ
ครับ
ว่าโสมแดงนี่ดี
ดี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 
อืม
ดีครับ
ครับโอ้
ดีดีรู้สึกว่าดีหรอกเพราะว่าเขาไปลงทุนหลายเทื่อ
อ้าว ครับเอาอย่างงี้เนาะถือว่าต้นนี้ ถามว่ากระทายมาช็อตหนึ่งอะเนาะข้าวโพดก็อยู่ตรงพุ่นเนาะ
ครับ
เอาดิบๆพี่ซอยบอกเกษตรกรที่เขาสิได้เบิ่งคลิปที่พี่พูดอยู่นี่ ให้เชิญชวนบอกว่าเออใส่โสมแดงมันดีจังไดอะ
ครับก็อยากให้พี่น้อง ที่ฮู้จักโสมแดงนะครับลองใส่เบิ่งครับว่า มันประหยัดต้นทุนอีหลีบ่มันอันนี้บ่แล้วก็มันเป็นสารสกัดจากชีวภาพอีหลีบ่พืชงามดีบ่อยากให้พี่น้องลองใส่เบิ่งครับเปิดใจใส่เบิ่งครับ ผมว่าแต่ผมยอมรับว่าดีครับดีดี
อืม
ครับดีดีอีหลีนะครับ
โอ้บ่ต้องเชื่อคุณให้ใส่เบิ่งเนาะ
ให้ใส่เบิ่งครับลองใส่เบิ่ง
พี่คุณพี่ซื้อหยังเกาะ
ผมวิชัยเป็นวินัยครับ
วิชัยเป็นอยู่นี่บ้านหยังเกาะ
บ้านเนื้อสวนอ้อยครับ
โนนสวนอ้อยเนาะ
ตำบลสลามดวนอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วเฮาเนี่ยครับ
อ๋อ ถ้าเกิด คนในเบิ่งคลิปของพี่อยู่ใกล้ๆท่านอยากติดต่อพี่ได้ในใด
โอ้ติดต่อทั้งเบอร์โทรศัพท์ก็ได้ครับ
เบอร์
089ครับ930 0582ครับ
อืม โอเค โอเค โอเคท่านขอบคุณข้อมูลดีๆเนาะจากพี่
ครับ ที่วิชัยเปรมวินัยครับ
พี่วิชัย พี่วิชัยเปรมวินัย
เปรมวินัยครับ
ขอบคุณพี่มากขอบคุณครับครับครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ